สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเปิดประชุมห้างหุ้นส่วนกันค่ะ ห้างหุ้นส่วนมงคลการงานจำกัด ทะเบียนเลขที่ 0123456001234 จัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลจำกัด ทุนจดทะเบียน 500,000 บาท ลงลายมือชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการสาธิตาวงศ์ราช และณัฐพงษ์นายณัฐพงษ์เพ็ญยะ บันทึกนายจดทะเบียนรับจดทะเบียนณวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ลงลายมือชื่ออนันต์ใจดีนายทะเบียน หนังสือรับรอง ผู้เป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนมี 4 คนตามรายชื่อดังนี้ 1. สาธิตาวงศ์ราช ลงทุนหุ้นด้วยเงิน 200,000 บาท 2. ยานิสาเมาหวน ลงหุ้นด้วยเงิน 100,000 บาท 3. มัชฌิมานาควงศ์ลงหุ้นด้วยเงิน 100,000 บาท 4. ชลดาชมพูนุชลงหุ้นด้วยเงิน 100,000 บาท หุ้นส่วนผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนนี้มี 1 คน สาธิตาวงศ์ราช ข้อจำกัดอำนาจหุ้นส่วนผู้จัดการ มีดังนี้ ดำเนินการแทนกิจการได้ทั้งปวง ยกเว้นธุรกรรมที่มีมูลค่าเกิน 200,000 บาท ต้องมีมติผู้เป็นหุ้นส่วนเสียงข้างมาก สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เลขที่ 27/28 หมู่ 10 ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี 12150 วัตถุที่ประสงค์ของห้างหุ้นส่วนนี้มี 3 ข้อ จำนวน 1 แผ่น ออกให้ณวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 อนันต์ใจดีนายทะเบียน คำรับรองการจดทะเบียนบริษัทจำกัด บริษัทมงคลการงานจำกัด ได้จัดให้มีการประชุมตั้งบริษัทสามัญครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ณ บ้านเลขที่ 99/12 ซิตี้พาร์ค แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพ นับจำนวนหุ้นได้ 4 หุ้น โดยนายสมชายใจดี เป็นประธานที่ประชุม ได้มีการรับมอบกิจการทรัพย์สินบัญชีเอกสารและหลักฐานต่างๆ จากห้างหุ้นส่วนเดิมที่แปรสภาพเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ได้ลงพิมพ์โฆษณาเรื่องการแปรสภาพห้าง การควบรวมบริษัท การลดทุนบริษัท ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับลงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ลงลายมือชื่อกรรมการผู้มีอำนาจผูกพันบริษัท สมชายใจดี และประทับตราบริษัท รายการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนมงคลการงานจำกัด ข้อ 1 ชื่อห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนมงคลการงานจำกัด ข้อ 2 ห้างนี้เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลจำกัด วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนมี 3 ข้อ ข้อ 3 สำนักงานของห้างหุ้นส่วนมี 1 แห่งคือสำนักงานแห่งใหญ่ เลขรหัสประจำบ้าน 01268946821 ตั้งอยู่เลขที่ 123/45 อาคารสมาร์ททาวเวอร์ ห้องเลขที่ 1001 ชั้นที่ 10 ถนนสุขุมวิท 32 ตำบลคลองตันเหนือ จังหวัดกรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10110 หมายเลขโทรศัพท์ 02 123 4567 สำนักงานสาขา 1 รหัสประจำบ้าน 06975123456 ตั้งอยู่เลขที่ 12/8 หมู่ที่ 4 ตรอกซอยสุขุมวิท 1 ถนนสุขุมวิท ตำบลคลองตันเหนือ จังหวัดกรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10110 หมายเลขโทรสาร 0812345678 ลงลายมือชื่อ สาธิตา วงศ์ราช หุ้นส่วนผู้จัดการ
ชื่ออาชีพที่อยู่และสิ่งที่นำมาลงหุ้นของหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดจำนวน 4 คนดังนี้ 1. นางสาวสาธิตา วงศ์ราช อายุ 20 สัญชาติไทย อาชีพนักศึกษา บ้านเลขที่ 90 เนี่ยเอาใหม่ชื่ออาชีพที่อยู่และสิ่งที่นำมาลงหุ้นของหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดจำนวน 4 คนดังนี้ 1. นางสาวสาธิตา วงศ์ราช อายุ 20 ปี สัญชาติไทย อาชีพนักศึกษา อยู่บ้านเลขที่ 77/1 ถนนฉลองกรุง แขวงลำปลาทิว เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพ หมายเลขโทรศัพท์ 0947172255 ลงหุ้นจำนวน 200,000 จำนวนทั้งสิ้น 200,000 บาท ส่วนลงหุ้นเดิมจำนวน 0 บาท เพิ่มลดจำนวน 0 บาท ลงชื่อสาธิตา วงศ์ราช นางสาวยานิสา เมาหวย อายุ 19 ปี สัญชาติไทย อาชีพนักศึกษา บ้านเลขที่ 74 ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด จังหวัดกรุงเทพ หมายเลขโทรศัพท์ 0958815630 ลงหุ้นด้วย 100,000 บาท จำนวนทั้งสิ้น 100,000 บาท ส่วนลงหุ้นเดิมจำนวน 100,000 บาท เพิ่มลดจำนวน 0 บาท ลงชื่อยานิสา มาหวน 3. นางสาวชลดา ชมพูนุช อายุ 19 ปี สัญชาติไทย อาชีพนักศึกษา บ้านเลขที่ 10/584 ถนนวงแหวน แขวงบางแค เขตบางแค จังหวัดกรุงเทพ เบอร์โทรศัพท์ 0929181803 ลงหุ้นด้วยจำนวน 100,000 บาท จำนวนทั้งสิ้น 100,000 บาท ลงหุ้นเดิมจำนวน 100,000 บาท เพิ่มลดจำนวน 0 บาท ลงชื่อชลดาชมพูเดิมจำนวน 100,000 บาท เพิ่มลดจำนวน 0 บาท ลงชื่อชลดาชมพูนุช คนที่ 4 นางสาวมัชชิมา นาควงศ์อายุ 18 ปี สัญชาติไทย อาชีพนักศึกษา อยู่บ้านเลขที่ 62/420 หมู่ 5 ถนนเทพารักษ์ แขวงบางเมือง เขตเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เบอร์โทรศัพท์ 0822409609 ลงหุ้นด้วย 100,000 บาท จำนวนทั้งสิ้น 100,000 บาท ส่วนลงหุ้นเดิมจำนวน 100,000 บาท เพิ่มลดจำนวน 0 บาท ลงลายมือชื่อมัชชิมา นาควงศ์ ข้อ 5 หุ้นส่วนผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนมี 2 คน ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ 1 นายกิติพงษ์สมบูรณ์ 2 นางสาวสิรินันท์พรหมแก้ว ข้อ 6 ข้อจำกัดอำนาจหุ้นส่วนผู้จัดการดังนี้ 1. หุ้นส่วนผู้จัดการมีอำนาจจัดการกิจการของหุ้นส่วนทั้งหมด 2. การกู้ยืมเงินเกิน 500,000 บาท ต้องได้รับความยินยอมจากหุ้นส่วนทุกคน 3. การจำนองโอนทรัพย์สินสำคัญของหุ้นส่วนต้องได้รับมติเป็นเอกฉันท์ของหุ้นส่วนผู้เป็นเจ้าของทุนทั้งหมด รายละเอียดวัตถุประสงค์ ห้างหุ้นส่วนบริษัทมงคลการงาน จำกัด ทะเบียนเลขที่ 0123456001234 วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนมี 3 ข้อดังนี้ 1. เพื่อประกอบธุรกิจรับออกแบบตกแต่งภายในอาคารบ้านพักอาศัย สำนักงาน ร้านค้า และสถานประกอบการทุกประเภท 2. ประกอบธุรกิจการให้รับคำปรึกษาออกแบบ 3D ออกแบบภาพเสมือนจริง ออกแบบสถาปัตยกรรมภายใน 3. รับเหมางานตกแต่งภายใน งานก่อสร้างต่อเติม งานซ่อมแซม บริการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ และอุปกรณ์ตกแต่งภายในทุกชนิด
ละเอียดวัตถุที่ประสงค์ ห้างหุ้นส่วนมงคลการงานจำกัด วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนนี้มีทั้งหมด 16 ข้อดังนี้ 1. วัตถุประสงค์ทั่วไป ข้อที่ 1 ซื้อ จัดหา รับ เช่า เช่าซื้อ ถือกรรมสิทธิ์ ครอบครอง ปรับปรุง ใช้ และจัดการโดยประการอื่น ซึ่งทรัพย์สินใดๆ ตลอดจนดอกผลของทรัพย์สินนั้น 2. ขาย โอน จำนอง จำนำ แลกเปลี่ยน และจำหน่ายทรัพย์สินโดยประการอื่น 3. เป็นนายหน้า ตัวแทน ตัวแทนค้าต่างในกิจการและธุรกิจทุกประเภท เว้นแต่ในธุรกิจประกันภัย การหาสมาชิกให้สมาคม และการค้าหลักทรัพย์ 4. กู้ยืม เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคาร นิติบุคคล หรือสถาบันการเงินอื่น และให้กู้ยืมเงินนอก ไม่เราเล่นเอาใหม่ 4. กู้ยืมเงิน เบิกเงินเกินบัญชีจากธนาคาร นิติบุคคล หรือสถาบันการเงินอื่น และให้กู้ยืมเงินหรือให้เครดิตด้วยวิธีการอื่น โดยมีหลักประกันหรือไม่ก็ตาม รวมทั้งการรับ ออก โอน และสลักหลังตั๋วเงินหรือตราสารที่เปลี่ยนมือได้อย่างอื่น เว้นแต่ในธุรกิจธนาคาร ธุรกิจเงินทุน และธุรกิจเครดิตฟองซิเอ 5. ทำการจัดตั้งสำนักงานสาขาหรือแต่งตั้งตัวแทนภายในและภายนอกประเทศ 6. เข้าเป็นหุ้นส่วนจำกัดความรับผิดชอบในห้างหุ้นส่วนจำกัด เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทจำกัดและบริษัทมหาชนจำกัด วัตถุประสงค์ประกอบอุตสาหกรรมและหัตถกรรม 7. ประกอบกิจการโรงงานสกัดน้ำมันพืช โรงงานโรงสี โรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำแข็ง โรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูป โรงงานผลิตเครื่องดื่ม โรงงานสุรา และโรงงานบุหรี่ 8. ประกอบกิจการโรงงานปั่นด้าย โรงงานทอผ้า โรงงานย้อมและพิมพ์ลวดลายผ้า โรงงานกระสอบ และโรงงานอัดปอ 9. ประกอบกิจการโรงงานไสไม้และอบไม้ โรงเลื่อย โรงงานผลิตบานประตูและหน้าต่าง 10. ประกอบกิจการโรงงานกระดาษ โรงพิมพ์ รับพิมพ์หนังสือ พิมพ์หนังสือจำหน่ายและออกหนังสือพิมพ์ 11. ประกอบกิจการโรงงานผลิตและหล่อดอกยางรถยนต์ โรงงานหล่อยาง โรงงานผลิตเครื่องใช้พลาสติก 12. ประกอบกิจการโรงงานแก้ว โรงงานผลิตเซรามิกและเครื่องเคลือบ โรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผา 13. ประกอบโรงงานผลิตเหล็ก โรงงานรีดและหล่อหลอมเหล็ก โรงงานสังกะสี โรงงานประกอบรถยนต์ โรงงานตัวต่อรถยนต์ ประกอบโรงงานผลิตเหล็ก โรงงานรีดและหล่อหลอมเหล็ก โรงงานสังกะสี โรงงานประกอบรถยนต์ โรงงานตัวต่อรถยนต์ 14 ประกอบโรงงานผลิตก๊าซ 15 ประกอบกิจการระเบิดหินและย่อยหิน 16 ประกอบกิจการเหมืองแร่ โรงงานถลุงแร่ แยกแร่ แปรสภาพแร่ หลอมแร่ แต่งแร่ สำรวจแร่ วิเคราะห์และตรวจสอบแร่ บดแร่ ขนแร่ และทำนาเกลือค่ะ
ลงลายมือชื่อ
ลงลายมือชื่อนะคะ เป็นมัชฌิมาหน้าวงค่ะ
ค่ะ
การประกอบธุรกิจห้างหุ้นส่วนบริษัท ตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ฉบับที่ 83 พศ 2515 ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พศ 2499 ยื่นต่อนายทะเบียนหุ้นส่วนของบริษัท มงคลการงานจำกัดนะคะ ทะเบียนเลขที่ 0105567890123 จดทะเบียนจัดตั้งเปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่ 12 เดือน 3 ปี 2565 เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 0889270071 เลขบัญชีนายจ้าง 0947177255 ทุนจดทะเบียนนะคะ 5 ล้านบาท ทุนชำระแล้ว 5 ล้านบาท จำนวนหุ้นทั้งหมด 100 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 50,000 บาท สัญชาติผู้ถือหุ้นมีไทย 3 คน รวมหุ้น 48,000 บาทค่ะ สัญชาติอื่น 1 คน รวมแล้วหุ้น 2,000 บาทค่ะ ลูกจ้างทั้งสิ้น 24 คน สาขาใหญ่ 20 คน สำนักงานสาขาชลบุรีมีอยู่ 4 คน โดยค่าจ้างประมาณ 480,000 บาท ผู้รับเหมาช่วงในกิจการสถานประกอบการนะคะ ก็คือนายกิติศักดิ์แสงวัน กับนางสาวสภาวันพิมพ์ทอง ได้รับรองจากกรรมการหุ้นส่วนผู้จัดการ นายสมชายบุญเรือง กับนางคาริสาสาวงไวค่ะสินค้าและบริการที่ประกอบการนะคะ ก็จะเป็นระบบซอฟต์แวร์ แล้วก็บริหารองค์กร ERP ระบบคลาวด์บริการพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน การขายส่ง การขายปลีก การซ่อมบำรุงรักษาค่ะ แล้วก็ในหนังสือมอบอำนาจห้างหุ้นส่วนมงคลจำกัดนะคะถือบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่ 2345678901234 ออกณกรุงเทพมหานครเขตบางกะปิแขวงคลองจันทน์อยู่บ้านเลขที่ 99/45 ซอยลาดพร้าว 130 ค่ะ วันที่ออกบัตรนะคะคือ 10 มกราคม 2565 วันที่บัตรหมดอายุคือ 10 มกราคม 2575 หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 0872745678 อีเมลก็คือ satita@gmail.com ผู้มาขอยื่นจดทะเบียนคือสาธิตาวงศ์ราช ลายมือชื่อผู้รับผิดชอบ ผู้มอบอำนาจคือนายสมชายใจดี ก็พิมพ์ชนกศรีสวัสดิ์ธีรพัฒน์สุวรรณปรินตันสกุล ชัยพลวัฒนะ พยาน ทันชนกทองปานค่ะ